สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บจะพามาดูวิถีชาวบ้านของบ้านท่าลาดนะคะ วันนี้ได้ปลามาเยอะเลยจ้า ปลาอะไรนะแม่เขาเรียกปลาสร้อยใช่ไหม
ปลาสร้อยปลาขาวสร้อย
โอ้วันนี้ ได้ปลามาเยอะแล้วคนทำก็เยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาดูบรรยากาศนะคะ
เห็น เออ เข้าการรถบ้านแล้วนะโอ้
ธรรมดาละเสี่ยงดวงส้มซื้อเลขล่ะ เดี๋ยวมันหมานกับหมานเดี๋ยวบ่ห
ผมหลบแม่
ตายตาย
มานกับเลี้ยวไป
เอาไม่แหลกจะไม่หยัง
แล้วก็มาเบิ่งตัว
ยายแหล่ ยายแหล่
เออฮะ
ยายประกวดเห็นคนตายไปทางคุณบ่
คนใด
เขาทำเอาไปทำอะไรแม่ทำปลาร้าหรือปลาแห้ง
ส้ม
ทำส้มโอ
ส้มส้มห้อด ส้มหอดกับส้ม
เงียบเงียบก็ว่าคนไปใส่เหมือดไปควบ
ใหญ่ เล็ก
โอ
ป่าถอยเหมือด้จนเงียบเงียบไปสันเขา
ทำปลาส้ม
ไม่ยังมาเบิ่ง
เออ
บ้านท่าลาดขึ้นชื่อ เรื่องปลาส้มปลาแห้งนะคะพี่จุ๊บจิ๊บเก่งจังเลยพี่จุ๊บจิ๊บก็ทำปลาได้หารายได้ช่วยพ่อแม่ อันแน่เด็กๆก็มีหลายคน ไอตัวเล็กกินอะไรลูก ว้ายกินอะไรคะ
แก้ว บอกยาย
ดูไว้ใช่ไหมโตขึ้นจะได้ช่วยยายได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ ยายกับหลานช่วยกัน <laughs> น้องอะไรนะลืมชื่อกันละผักกาดใช่ไหมลูก หาเงินมาช่วยยายซื้อขนมไม่ต้องขอยายเลย คนครัวปลาเยอะมากค่ะ หมู่บ้านท่าราดนะคะใครสนใจปลาส้มปลาแห้งเข้ามาเที่ยวบ้านท่าราดได้
ว่ามันเป็นเดือน
ฟาง
ไปพูดมาสิพูดแล้วก็ไป
ว่าบอกให้กลับมา
มึงก็
ว่าบอกให้เพิ่นกลับมาอยู่
เดี๋ยวหลังทำไมไปอยู่ไกลเขาเลยยุงกัดไหมน้ำมืดด้วย <laughs> โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
โอ้มีงานเดี๋ยวมันอยากว่า
นั่นเหมือนเจ้านั่นในปลูกลูกมาตากปลามีปลานะ
ก็ดีเลยจะเป็นเบาหูเขาแล้วก็สิสร้าง
โอ้พรุ่งนี้ได้ตังค์ซื้อขนมแล้วเนาะช่วยดูหน่อยสิเนี่ย <laughs> เก่งมากเลยอายุแค่นี้ช่วยยาย หาเงินเข้าบ้านได้10 ขวบใช่ไหมเก่งมากเลยจ้า ข้าวหอมก็ดูพี่เขาไว้เป็นตัวอย่างรู้จักช่วยพ่อแม่หาเงิน
หนูก็ทำเป็นแล
อือ้ฮึจ้า
ว
ไปช่วยไอซ์ใช่ไหม
กลัวปลาเป็นน่ะ
เก่งมาก
มาแต่มาหัดคั่วปลาตัว
เก่งมากเลย น้องจุ๊บจิ๊บก็เก่ง เก่งทุกคนเลย
หนูอยากว่า
ไหนดูพี่จุ๊บจิ๊บสิ
พี่จิ๊บจิ๊บได้หลายตัวแล้ว
โอ้จุ๊บจิ๊บเหนื่อยไหมลูก โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ดูพี่จิ๊บจิ๊บเหลือแค่นั้น
พี่จุ๊บจิ๊บก็ได้เยอะเลย
พี่จิ๊บจิ๊บจะได้กี่บาทอะไรอ่ะพรุ่งนี้อยากประกวด
เจ็ดไหม
<laughs> เออให้มีนามาช่วยใช่ไหม
เจ็ด ก่อนเจ็ดรับจ้าง
นู่นไปดูปลาตรงยายยายกำลังเอาปลาลง วันนี้คิดว่าจะเอากี่ร้อยโลคะคนสวย
สัก500 บาท
โอ้ย500
ค่าแรงขั้นต่ำ
โห เก่งมากเลยถ้าหนูทำนี่ทั้งยันเช้านู่นแล้วถ้าหนูทำมาไม่เคยทำกับเขาอะ คุณแม่จะเอากี่โลคะ
บ่รู้ตามแห้ง
โอ้
ตามแห้ง
แต่ทำไวอยู่นะเนี่ยปั๊บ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 
สาวตัวนี้
ไปดูปลาทางด้านนู้นหน่อยลูก ก็หอมเกะกะเขา
คุณเบิ่งพักของเนี่ย กินคิวมีอย่างฮักของเนี่ยกินมาบ่คิว
โอ้ยสูกูอยากได้ปลา
เออ พี่พิงค์ก็เก่งค่ะ ลูกหลานชาวบ้านท่าลาดเก่งทุกคนเลย ปลาลงใหม่ๆอีกแล้วจ้า
ตายายปั่นเลยปีเลยเก็บมาซื้อแนวเถอะเดี๋ยวนี้
ตะกร้าหนึ่งประมาณกิโลนะแม่
15
15 โลตัวกำลังสวยเลยค่ะ ทอดกรอบก็อร่อยนะเนี่ย สดๆ ใหม่ๆเลย ปลาสร้อยสดๆ จากเขื่อนเลยจ้า นี่นะคะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆค่ะ วิถีของชาวบ้านบ้านท่าลาดจ้า สำหรับคลิปนี้สาวจ๋าก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีจ้า